กองทัพญี่ปุ่นเร่งสร้างทางรถไฟสายไทย-พม่า หรือทางรถไฟสายมรณะ เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ ขนส่งสัมภาระอาวุธยุทโธปกรณ์ ทางรถไฟสายนี้เริ่มจากสถานีชุมทางหนองปลาดุก ในราชบุรี ผ่านกาญจนบุรี มีสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ ไปยังด่านพระเจดีย์3องค์ สิ้นสุดปลายทางที่สถานีรถไฟทันบีอูซายัตในพม่า ทางรถไฟใน2ประเทศระยะทางรวม 415 กิโลเมตร วิศวกรญี่ปุ่นคำนวณไว้ว่า ต้องใช้เวลาสร้างนานกว่า 5 ปีจึงจะแล้วเสร็จ แต่กองทัพญี่ปุ่นสร้างเสร็จได้ภายใน 1 ปี โดยใช้แรงงานคนสกัดหินด้วยมือ ตัดทางผ่านป่าทึบ หุบเหว หน้าผาสูง แม่น้ำเชี่ยวกราก เส้นทางช่วงที่สร้างลำบากที่สุดคือ สะพานข้ามแม่น้ำแคว ก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 อังกฤษเคยสำรวจและวางแผนจะสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพมะละแหม่ง แต่มีอันต้องล้มเลิกโครงการ เพราะภูมิประเทศที่จะสร้างเส้นทางดังกล่าว เป็นป่ารกชัฏเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย เชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรที่ถูกจับมาสร้างทางรถไฟ ได้รับอาหารเร็วๆ แต่ต้องทำงานหนักติดต่อกันทุกวัน วันละ 16 ชั่วโมง ช่วงเร่งงานต้องทำงานทั้งกลางวันกลางคืน ในค่ายเชลยศึกแต่ละแห่งมีผู้ป่วยราว 80% บ้างเป็นไข้มาลาเรีย บ้างเป็นบิด บ้างเป็นไข้มาลาเรีย เป็นบิด เป็นอหิวา มีคนไข้ไม่กี่คนได้รับอนุญาตให้นอนพักในเรือนพยาบาล นอกนั้นต้องออกไปทำงาน ผู้ป่วยบางรายถูกหามออกไปสร้างทางรถไฟ เพราะถ้าสร้างทางรถไฟเสร็จไม่ทันตามกำหนด นายทหารระดับสูงจะลงโทษผู้คุมเชลย ดังนั้นคนในค่ายจึงได้ยินสำเนียงญี่ปุ่นพูดภาษาอังกฤษ สปีโด สปีโด หรือเร็วขึ้น เร็วขึ้น อยู่ตลอดเวลา เชลยศึกส่วนใหญ่เคยเป็นนายทหาร มีการศึกษา แต่เมื่อมาอยู่ในค่ายกักกัน พวกเขาต้องเข้าป่าล่าสัตว์มาเพื่อประทังความหิวโหย พวกเขาไปจับไก่ป่า ไปหาหนู งู จิ้งจก ตุ๊กแก แม้กระทั่งอีแร้ง เพียงเพื่อให้ได้กินเนื้อสัตว์ ค่ายเชลยศึกตั้งอยู่ในอาณาบริเวณบ้านปากแพรกกับบ้านท่ามะขาม ตามแนวริมฝั่งแม่น้ำแควใหญ่ทั้งสองฝั่ง บางครั้งเชลยศึกได้รับอนุญาตให้ออกมาเที่ยวในตลาดเมืองกาญ พวกเขามักนำทรัพย์สินที่ติดตัวมา แก้วแหวนนาฬิกา ปากกา มาแลกกับอาหาร เชลยคนไหนไม่มีทรัพย์สินก็ยังพอได้กินผลไม้ที่คนเมืองกาญมีน้ำใจหยิบยื่นให้ ปราด พาทยบรรเลง นามรหัสปอน เสรีไทยสายอเมริกา ผู้แฝงกายเข้ามาสร้างทางรถไฟในอำเภอเมืองกาญ เคยเห็นเหตุการณ์เหล่านี้เป็นประจำ แต่มันไม่ได้ทำให้เขาชาชิน ตรงกันข้ามกลับเพิ่มความชิงชัง ที่เขามีต่อผู้บุกรุกผืนแผ่นดินถิ่นกำเนิดของเขา ดังนั้นวันหนึ่ง เมื่อผู้คุมชาวญี่ปุ่น ใช้ไม้ไล่ทุบตีเชลยศึกผอมโซตัวสั่นเพราะพิษไข้ จนยกค้อนทุบหินไม่ไหว ปราดในเครื่องแต่งกายของปาน กรรมกรสร้างทางรถไฟ จึงตรงเข้าไปจับข้อมือของผู้คุมเอาไว้ หลังจากที่เขาพยายามหักห้ามใจอยู่นาน จนอดรนทนไม่ไหว ร้อยเอกโอโนะนายทหารคนหนึ่ง ซึ่งสังเกตเห็นบุคลิกลักษณะ อันผิดแผกแตกต่างจากกรรมกรทั่วไปบนใบหน้าของปราด ตะโกนห้ามปรามผู้คุมคนอื่นๆ ที่พากันตรงเข้าไปกลุ่มรุมทำร้ายชายหนุ่มไทย ร้อยเอกโอโนะสั่งให้จับกรรมกรผู้พยายามทำตัวเป็นพระเอก ไปมัดไว้กับหลักกลางแจ้ง ปล่อยให้แสงแดดแผดเผาผิวพรรณอันผุดผาดของนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เสื้อผ้าขาดขาดไม่อาจบดบังสง่าราศีที่สั่งสมมาจากชาติกำเนิดตลอดจนสถาบันการศึกษา ร้อยเอกโอโนะกวาดสายตาพิจารณาปราด เขาบอกกับตนเองว่า บุคคลผู้นี้น่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง เขาเพิ่งได้ฟังตำรวจลับในกองทัพที่ออกไปตระเวนหาข่าว กลับมารายงานว่า อาจมีไส้ศึกแฝงกายเข้ามา เพื่อรายงานความคืบหน้าในการก่อสร้างทางรถไฟ แล้วส่งสัญญาณให้เครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรมาทิ้งระเบิด ร้อยเอกโอโนะจึงสั่งให้ทหารยศนายสิบ 3-4 คนตรงเข้าไปตรวจค้นตามร่างกายของเสรีไทยเคราะห์ร้าย พวกเขาพบสร้อยคอทองคำแขวนจี้รูปพระเกี้ยว สัญลักษณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ชายหนุ่มแอบสวมไว้ภายใต้เครื่องแบบกรรมกร จี้อันนี้ขุนพาทยบรรเลง บิดาของปราดสั่งช่างทองทำให้ลูกชายเป็นของขวัญ ในวันที่เขาเข้าเรียนในสถาบันการอุดมศึกษาแห่งแรกของไทยได้ ชายหนุ่มสวมมันติดตัวเอาไว้ แทนความห่วงใยของบิดา ไม่ว่าเขาจะข้ามน้ำข้ามทวีปไปอยู่ณแห่งหนตำบลใด แต่ในช่วงที่เข้ารับการฝึกเสรีไทย ปราดหรือปอนได้รับคำสั่งจากครูฝึกชาวอเมริกัน ให้ถอดสร้อยเก็บเอาไว้ และในวันนี้ เขาหวนนึกถึงคำสั่งนั้นเมื่อมันสายเกินแก้ เสรีไทยต้องทนทุกข์ทรมานจากการแบกน้ำหนักถังไม้ใส่น้ำที่คล้องคอเขาเอาไว้ ในขณะที่แสงอาทิตย์อันร้อนแรงแผดเผาผิวหนังของเขาราวกับจะไหม้เกรียมลงไป ทั้งๆยังมีลมหายใจ ใบหน้าของชายหนุ่มแสดงความเจ็บปวดอิดโรยอ่อนล้า แสดงความเจ็บปวดอิดโรยอ่อนล้าแสนสาหัส แต่นั่นไม่ได้ทำให้ชายต่างชาติร่างเล็กในชุดทหารที่พากันรายล้อมเขาเอาไว้ ใจอ่อนผ่อนปรนให้กับคนที่เป็นเชลย พวกเขาพากันตะโกนด่าทอด้วยภาษาต่างชาติ ปราดหรือปอนตัดสินใจยอมตาย ดีกว่ายอมทรยศต่ออุดมการณ์ แต่ก่อนจะตาย เขาไม่ร้องขอสิ่งใดมากไปกว่าน้ำเพื่อดับความกระหาย หนึ่งในทหารญี่ปุ่นหลายคนที่รายล้อมเขาเอาไว้ เข้ามาใช้แก้วตักน้ำในถังไม้ที่คล้องคอของปราดเอาไว้ ทำท่าเหมือนจะให้เชลยกิน แต่เมื่อคนใกล้ตายก้มลงไปใกล้ปากแก้ว ทหารญี่ปุ่นกลับสาดน้ำทิ้งไป พวกเขา ขบขันเย้ยหยันท่าทางอันน่าสมเพชของเชลยชาวไทย ปราดสิ้นสติไปไม่นาน ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยความหนาวเหน็บของน้ำที่เปียกโชกไปทั้งร่าง พวกนั้นนำน้ำมาสาดปราด เพื่อปลุกให้เขาฟื้นขึ้นมาทนทุกข์ทรมานต่อไป แม้แต่ความตายก็ยังเลือกไม่ได้ ชายหนุ่มนึกถึงใบหน้าของบิดามารดา แม่จ๋าพ่อจ๋า ลูกมาทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง ชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้กลับไปทดแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่ลูกก็ภูมิใจที่ได้ตายเพื่อชาติ สติของเขาขาดลงไปได้ไม่นาน หลังได้ยินเสียงหวูดจากโรงงานกระดาษ ขณะนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืน รอบค่ายกักกันนั้นเต็มไปด้วยทหารยาม ท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงเดือนส่องให้มองเห็นร่างของชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งสวมเสื้อกางเกงสีดำและใช้ผ้าปิดหน้าสีเดียวกันทั้ง5คน พวกเขาลักลอบเข้ามาในค่าย โดยการทุบศีรษะทหารยาม ก่อนจะตรงเข้าไปยังหลักที่มัดเสรีไทยเอาไว้ ไม่ต้องกลัวนะ พวกเรามาช่วยแล้ว เสียงทุ้มนั้นนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ เอ่ยข้างหูของปราด ที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาด้วยความกระหายน้ำ เสียงนั้นทำให้เสรีไทยได้ตระหนักว่า ภารกิจของตนมีคนมาช่วยแล้ว